ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะลาสิพามาเบิ่ง
ห่อข้าวต้ม
ยาย อัน
เข้าพรรษา
ห่อข้าวต้ม นี่ข้าวต้มที่เฮ็ดแล้วนี่ อันนี้
ทำบุญพรุ่งนี้เข้าพรรษา
ยายก็เลยได้ฟ้าวมาเฮ็ดข้าวต้ม นี่ข้าวต้มนี่มัดหนึ่งแบบนี้
ห่อข้าวต้มผัดอันนั้น
ข้าวต้มแล้วบัดที่นี้ก็เอาอันไม้อันนั้นเตอ
ไม้เผือน
อันแนวในเฮ็ดนั่นคือจังมัดข้าวต้มแบบนี้นะ
เดี๋ยวไม้เผือนี่เดี๋ยวไปเอ็ดอันนี้อะไรนี่
นี่
เอาลงห่อนี่
ยายก็เฮ็ดมีแล้วบักหลายหนึ่ง ใบตองก็หลายหลาย ใบตองนั่น
ข้าวต้มธรรมดาบ่มีไส้มีนี่
นี่ตัก มื้อนี้ก็มาเฮ็ดห่อข้าวต้มนำกันเด้อ ห่อข้าวต้ม
ชุดไทยน้อย
โอ้ย กลิ่นหอมหอม
หอมใบเตย
ได้ละ3 อัน
ไอ้ก็ฮ้อน
มาเบิ่งยายห่อข้าวต้มเด้อผู้เลยเยากินกันกดคอมเมนต์มาเถอะ อันนี้เอาไปวัดเอาไปทำบุญ
มื้ออื่นเข้าพรรษา
มื้ออื่นเข้าพรรษา เนี่ย
ห่อข้าวต้มมาจะไปเสือบาท
เข้าพรรษาไปเอาห่อข้าวต้มไปห่อข้าวต้มอยู่วัด
ห่อข้าวต้มไปวัดนี่แม่นไปห่อข้าวต้มอยู่วัด โอ้ยนักผัก <laughs> นักผักไหม ตากล้อง
เบิ่งเด้อน่ะ ว่าวิธีการเฮ็ดอันมัดข้าวต้มแบบนี้ก็คือเฮ็ดแบบนี้
มีเดมเอกข้าวต้มมัดหรอกอันนี้เอกข้าวต้มธรรมดานี่แหละ
ข้าวต้มผัด
ต้มผัด ใส่ข้าวใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลถั่วเหลือง
นี่เด้อ วิธีการเฮ็ดนี่
ห่อบักใหญ่นึง <laughs> ย่ามันมีแล้วห่อบักใหญ่นึง
พ่อแม่พี่น้องหูบ่ว่ายายเฮ็ดแล้วบ่เนี่ยข้าวต้มอ่ะ ซิมน้ำพร้อมโอ้ เบิ่งยายซิมน้ำพร้อมเบิ่งปากยายนะซิมน้ำพร้อม
อย่าเอามาซูมหน้ากันไม่เคย
แซ่บบ่ยาย
แซ่บแล้วเนาะเจ้าของเอสแซ่บมีแซ่บกับว่าแซ่บเอาตัว
เนี่ย อันนี้แซ่บที่สุดเลยแต่ว่าเราไม่เคยกินนั่น
มันคือ
เนี่ย ซิมละ ซิมละซิมละ
หวานหวานเค็มๆจักหน่อยปลาแหลมปลาแหลม
อัน
นี่บอกสุรส
นั่น นั่นกระป๋องนั่น นี่ ชูรสข่อยอัน มีบ่ นั่นน่ะ ในถุง ในอันนั้นมีบ่ เขาเอาไปอันคือสิ
3 นาที ก็สั้นหนาแล้ว ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ แล้วก็กดติดตามมาเฮอลากับยายนำพร้อม ผู้เยอะ ผู้เลยอยากกินข้าวต้มกะ อันไปซื้ออันนี้ แล้วก็อันผู้เลยมีข้าว อันมีใบตองมันนะก็มาเฮ็ดก็ได้ โอเค ก็สั้นหนาแล้ว ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ